และวันนี้ค่ะคุณผู้ชมโบจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมบ้านทาวน์โฮม 3 ชั้นที่สามารถทำเป็นโฮมออฟฟิศได้ด้วย ในฝั่งของท่าข้ามบางขุนเทียนนั่นเองค่ะ และโครงการแห่งนี้ค่ะสุพีเรียนะคะ ซึ่งโครงการที่นี่นะคะ ตั้งอยู่บนถนนอนามัยงามเจริญค่ะ อยู่ที่ท่าข้ามบางขุนเทียนกรุงเทพนี้เองค่ะสำหรับบ้านหลังที่เราจะพาไปชมกันวันนี้นะคะ จะเป็นทาวน์โฮม 3 ชั้น และก็มีชั้นลอยด้วย อย่างที่บอกไปค่ะว่าสามารถทำเป็นบ้านก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะทำเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้เหมือนกันค่ะ และด้วยทำเลของที่นี่นะคะ ที่นี่ค่ะอยู่ใกล้กับโรงเรียนใกล้โรงพยาบาลบางมดโรงพยาบาลนครธนและก็ยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าเซนทรัล พระราม 2 ค่ะ และยังอยู่ใกล้กับบิ๊กซีพระราม 2 อีกด้วยค่ะ ส่วนด้านในจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามโบเข้าไปชมในบ้านกันค่ะ เข้ามาชมในบ้านกันค่ะคุณผู้ชม บ้านหลังนี้ที่เราเลือกพาคุณผู้ชมมาชมกันนะคะ อย่างที่เราบอกตั้งแต่แรกเลยค่ะว่าเป็นทาวน์โฮมเป็นบ้านก็ได้ทำเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้ ด้วยขนาดเนื้อที่นะคะของตัวบ้านค่ะอยู่ที่ 16.6 ตารางวา จอดรถบริเวณด้านในของตัวบ้านได้แล้วก็ด้านนอกนะคะ หน้าบ้านได้ด้วยค่ะ ด้วยความที่ว่าโครงการแห่งนี้นะคะเขามีแค่ 50 กว่าหลังเท่านั้นเองค่อนข้างเงียบสงบเลยค่ะ ส่วนด้านในนี้นะคะ อย่างที่โบพามาชมกันค่ะ เราจะเจอกับโถงกว้างๆแบบนี้นะคะ ที่นี่เขาออกแบบมาเป็นพิเศษเป็น 3 ชั้นก็จริงค่ะ แต่ว่ามีชั้นลอย เพราะฉะนั้นแล้วสามารถทำเพดานสูงได้ ให้บรรยากาศแบบโฮมออฟฟิศได้อีกด้วยค่ะ และบริเวณชั้น1นะคะ ก็จะมี 1 ห้องน้ำด้วยกัน และด้านหลังของตัวบ้าน มีพื้นที่ว่างสามารถต่อเติมได้นะคะทำเป็นที่เก็บของก็ได้ หรือว่าใครจะทำเป็นครัวไทยด้านนอกก็ได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมขึ้นไปชมด้านบนกันค่ะ บริเวณชั้นลอยตรงนี้นะคะ จะมีพื้นที่ว่าง ถ้าใครทำเป็นบ้านเนี่ยโบแนะนำเลยว่ามุมนี้เนี่ยสามารถทำเป็นมุมนั่งเล่น หรือว่าจะทำเป็นห้องพระก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามองลงไปค่ะ จะเห็นที่ห้องรับแขกนะคะ แล้วก็เห็นบริเวณหน้าบ้านด้วยค่ะ ขึ้นมาชมที่ชั้น 2 นะคะคุณผู้ชมชั้น 2 ค่ะจะมี 1 ห้องเท่านั้นนะคะ จะเป็นห้องที่อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเลย ซึ่งมีระเบียงห้องด้วยค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ห้องนี้นะคะจะขนาดใหญ่มากๆเลย วางเตียงแบบ 6 ฟุตได้ หรือว่าใครทำเป็นโฮมออฟฟิศค่ะ ห้องนี้สามารถทำเป็นห้องผู้บริหาร หรือว่าเป็นห้องประชุมก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างตามขนาดของหน้าบ้านเลยค่ะ และปิดท้ายกันที่ชั้น 3 ของตัวบ้านค่ะ ชั้น 3 จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอน จะเป็น 2 ห้องนอนเล็กนะคะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน และด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ถ้าด้านหน้าของตัวบ้านก็จะมีระเบียงห้องด้วยนะคะ และด้านหลังค่ะจะได้บรรยากาศด้านหลังตรงนี้ สามารถเปิดรับอากาศแล้วก็รับแสงธรรมชาติได้ด้วย พร้อมกับ1ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ที่เป็นห้องน้ำส่วนกลางค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการสุพีเรียพระราม 2 โดยเริ่มต้น จากโฮมโปรพระราม 2 เลี้ยวซ้ายไปยังถนนท่ามขับตรงตามทางไปยังซอยท่าข้าม 7 ประมาณ 800 เมตร เลี้ยวขวาเข้าซอยอนามัยงามเจริญ ขับตรงไปอีกประมาณ 200 เมตร โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
และที่นี่ค่ะกับโครงการสุพีเรียนะคะ ที่โบพามาชมกันค่ะ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านด้วย ส่วนท่านไหนมีคำถามนะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีแอดมินคอยตอบทุกข้อสงสัยให้กับทุกท่านด้วย พร้อมกับการยื่นสินเชื่อค่ะ ให้คำปรึกษาฟรีอีกด้วยค่ะ แต่ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยค่ะ ทั้ง Facebook YouTube และก็ TikTok ของเราค่ะ และอย่าลืมดาวน์โหลดกันที่บ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะ แอปพลิเคชันที่รวบรวมทรัพย์จากแจมของเรามากกว่า 2,000 รายการ ง่ายครบจบที่เดียวเลยค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ ครั้งหน้าเดี๋ยวโบจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมโครงการที่ไหนอย่าลืมติดตามกันค่ะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ